การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน สู่งานมหัศจรรย์เมืองสามอ่าว และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งได้เตรียมการจัดงานไว้อย่างยิ่งใหญ่ ณ บริเวณริมชายหาดอ่าวประจวบคีรีขันธ์ โดยภายในงานได้มีการประดับประดาไปด้วยแสงสี พร้อมการแสดง mini light and sound และความบันเทิงจากดารานักร้องชื่อดัง พร้อมทั้งจะได้สัมผัสกับศิลปวัฒนธรรม และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่จะสร้างความประทับใจบนเวทีที่ทอดยาว บนสะพานกลางอ่าวประจวบแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ โดยในงานนี้ก็จะรวบรวมเอาสุดยอดสินค้าโอท็อปและสินค้าที่ระลึกมากมาย มาไว้ที่นี่ที่เดียว ไทยเที่ยว เที่ยวไทย แวะเวียนมาเที่ยวเมืองสามอ่าว แวะเวียนมาเที่ยวงานในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ แล้วพบกันที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ริมอ่าวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เรามีกันและกันอยู่แค่